วันนี้เราก็จะมา
ว่างๆก็แวะมาที่เฮือนทำแหหมอ
แต่งชุดตุ๊กตากระดาษกัน
อยากฮู้เรื่องหมู่บ้านเฮาบ่แม่นบ่ เดี๋ยวค่อยไปสอนเด้อแม่
คุณสกาวละเอง
ดีเลยครับ
นั้นก็จะแต่งตัวให้น้อง
ต้องแวะไปแน่นอนครับ
ไปแล้วจ้ะ
สวยๆเลย โอ้ยโฆษณา ไม่ค่อยชอบที่มันติดตรงแป๊บนึงนะ ได้ยัง ได้แล้ว โอเค เราบอกแล้วใช่ไหมว่าเราจะเลือกชุดนี้ อึ๊บ ใส่แม่งไปเลย ก็เราชอบใส่อุ๊ยอย่าเห็นจูน้องนะ ไม่เห็นใช่ไหมเมื่อกี้ ชอบใส่ชุด ช่วยด้วยช่วยด้วย ทุกคน เราต้องเอาอันนี้ออกมาก่อน ก็ใส่ชุดนี้เข้าไป ใส่เปรี้ยวมา ตรงนี้ จริงๆเราอยากถอดโป๊แล้วก็ใส่ ใหม่แต่ เห็นว่า มันใส่พอได้
ครับทำไมวันนี้ชับมานอนไวจัง
อุ๊ย แต่เราก็ทำกันนะเพราะว่าผมมันเก่ามากๆอุ๊ย
อืมทำไมวันนี้เขานอนไวจังเราอะ
ใส่มานานละ
ง่วงแล้วเหรอ
โปมันอาจจะไม่เท่ากันเพราะเราแอบปรับ
ง่วงแล้วเหรอเออ เออ
ก็เมื่อกี้แหละ บ่ใส่บ่ได้เอาใส่บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่บ่ได้โอเค แล้วก็มาใส่หมวก
คืนแล้วมันก็นอนหัวไอ้นอนทั้งคืนหัวไอ้เนยทั้งคืนนี่แหละ
โอเคเสร็จแล้วน้องน่ารักไหมบ๊ายบาย
ใช่ปะ นี่
เดี๋ยวไปตัวละครต่อไปกันเลย ตัวละครที่สองวันนี้จะมาแต่งตัวละครสองตัวเรื่องนะจ๊ะ
อัญญานาง บรรเลงเพลงพิณได้ไพเราะยิ่งนัก
แต่งแค่สองตัวพอจ้า
จนข้านึกว่า
เดี๋ยวมันเน็ต
นางฟ้าบนเมืองสรวงสวรรค์
วันนี้วันพุธ
กำลังบรรเลงเพลงพิณอยู่เสียอีก
วันพุธหรือเปล่า
ท่านชมข้าเกินไปแล้ว
ค่ะ
คุณแสนเมือง
ใช้ชุดก่อน
แต่เพลงที่อัญญานางบรรเลง
มีตัวนึง
ไม่คุ้นหูเลย
เหลี่ยมขวา
เอาใจก่อนแล้วแก้นี้
ชื่อเพลงอะไรหรืออัญญานาง
ชอบให้น้องใส่ชุดแบบนี้
แบบ ข้าเพิ่งแต่งขึ้นใหม่
มากๆเลย น้องเวลาน้องไปโรงเรียนแล้วน้องใส่ชุดแบบนี้
ยังไม่มีชื่อหรอก
มันน่ารัก น่ารัก
ท่วงทำนอง
วันนี้วันอะไรเอาเป็นวันมั่วไปก่อนนะ
ช่างโหยหวนเศร้าสร้อย
อะไรก็ได้
ราวกับ
นี่เราสามารถทำได้สอง
ชายคนหนึ่งกำลังรอคอยคนรักที่พรากจากกันมาแสนนาน
แต่ขออันทิ้งก่อน โอเคเพราะเราไม่เอา
ไม่นึกว่า ขุนศึกอย่างท่าน
ติ๊
จะเชี่ยวชาญเรื่องการดนตรีด้วย
เสร็จ
ไม่ได้ ข้าชำนาญแต่การรบข้าจับ
บ๊ายบายต่อ ทุกคนอาจจะค้นตัวละครนั้น
ว่า
แต่ เราจะ ช่วยน้องเพราะน้องน่ารัก พอเกิดเข้ามาก็เห็นแต่น้องอ่ะมีแต่น้องคนเดียวที่น่ารักอ่ะ ไม่มีใครหรอกที่น่ารักเกินไปแต่ น้อง ขออนุญาตปรับก่อนโอ้ยอันนี้ โอ้ยรองเท้านะคะ โอ้ยมันก็จะนอนหน่อย
เหรอ
อืม
น้องขา
อ้าวนอนแล้วนะโอ้โหมองไม่เห็น
ไม่ได้
แล้วมึงเหยียดขามึงก็มาทับมึงดิ ทับขาแล้วมามองหน้าอีก
เสียไม่ได้
ว่า
ไม่ <laughs> หลบแล้วได้ไหมฮะ
ขาเลย
<laughs> เสียใจ
ไม่น่าให้นอนหรอกตอนนี้
มันเมื่อยมันโมโหกับแอปนี้มาก แล้วนะต้อง
แล้วเขานอนให้มันตื่น
คุยเล่นมันกระตุ้นใจดีนะกิมได้ไหม เพิ่งบอกไป ว่าคนที่จะเล่นอันเนี้ย อ๋อไม่ได้ สำเร็จโอเค ใส่แบบนี้แหละ รวมก็ใส่ไปก่อนนะจ๊ะน้องจ๋า <laughs> ไปรอคนต่อไปมาทำไอติมกันจ้า เอาคนนี้แหละ ก็ตกแต่งให้ขอบคอน อันไหนเหมาะก็ตกแต่ง
ขอโทษที่รบกวนนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวเอง ฉันซูซี่แบล็ก
คนใหญ่มาก
เตรียมตัว ระวัง และ เริ่มได้ ยุทธบุกเบเกอร์ ยอดฝีมือนักเจาะโค้ง
ครับหวยออกอะไร ครับหวยออกอะไร ครับ ครับหวยออกอะไร ครับเอ้ย ครับเอ้ยหวยออกอะไร กูบอกหวยมึงเห็นมึงกระดิกหางยิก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  ครับ
เออ
ครับหวยออกอะไรครับเอ้ย
ภาษาอังกฤษเพื่อเพื่อนอินเตอร์และ
นอนสบายใจนะมึง
เรื่องที่จะเล่าวันนี้เป็นหนึ่งในเรื่องโปรดที่สุดของผมเลยทีเดียว
นอนสบายใจจริง
หวังว่าคุณจะได้ความบันเทิงจากเรื่องนี้ ผมจะ กาลครั้งหนึ่ง ในดินแดนแสนไกล ราศีพฤษภ
เมื่อ
ในช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภ
คุณก็ไกลถ้าหากว่าคุณเป็นพวกอินเตอร์นะ
จากการเสี่ยงในรูปแบบต่างๆ
มีอาคารอิฐเก่าๆแห่งหนึ่งอยู่ที่ชานเมือง
หรือการลงทุน ที่มีความเสี่ยงสูงๆ เป็นโชคลาภที่จะเข้ามาหาคุณอย่างไม่
ตึกนั้นเป็น
เสร็จละ
คาดฝัน
โรงงานของช่าง
ไป
แต่
ทำ
อันต่อ
ให้ระวังระวัง
กุญแจที่อยู่
ไปค่ะ
อย่าหลงหรือ
The
มาแล้วค่ะ
ยากเย็น
Secret
เป็นโชคลาภในเรื่องของการเงิน
แต่งตัวก่อน เจ้าสาว
ที่จะได้มาโดย
และ
อยากให้
ไม่คาด
สุดท้ายก็คือ
เจ้าสาวใช้ชุดแบบเนี้ย
อาจในเรื่อง ของการเสี่ยง
The God Direct
เจ้าสาวน่ารักอ่ะ
โชคหรืออาจมีทรัพย์สิน
หรือรู้จักกันในนามของรัตติกาลหรือที่
ที่คุณเคยให้ยืมไว้กลับคืนมา หรือสถานการณ์ที่เคยมี
นาที
สำหรับแฮน
ปัญหากับญาติ
น้ำมัน
ส์แวบเนอร์
พี่น้องในเรื่องของเงินเงินทองทอง
ระบบล็อก และตู้เซฟ
จะดีขึ้นครับ
เหมือนปริศนา
4. ราศีกุม
ปริศนาที่จะไขได้
สำหรับชาวราศีกุมในช่วงนี้
โดยคนที่ผู้เดียว
การเงินและความเป็นอยู่ต้องบอกว่า
กับความลับที่มันเก็บเอาไว้
ค่อนข้างน้อยครับ มีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภจากการเข้าทำสัญญาหรือเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเงิน
ตำนานว่ากันว่าถ้าพยายามเจาะเซฟไม่ได้ด้วยกำลัง ของข้างในจะถูกไฟไหม้หมด
ส่วนโชคลาภจากการเสี่ยงโชค
และจะล็อกไปตลอดกาล
ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภจากคนใกล้ตัวครับ
แต่งานของแฮนส์ไม่ได้จบที่วัฏจักรคานารู
5. ราศีมีน ในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภเด่นมาก
เขาต้องสร้างเซฟอีกหนึ่งตู้
ในเรื่องของการงานครับ
ทั้งชีวิตเขานำมาสู่ตู้เซฟนี้
มีโอกาสเลื่อนตำแหน่งหรือเงินเดือนตามที่คาดหวังไว้
ซึ่งสามารถเก็บความทุกข์ความทรมานทั้งหมดได้
ใครที่โอนออกในช่วงนี้ ก็จะไม่มีความกังวลนะ
แล้วล็อกเก็บมันไปตลอดกาล
การเจรจาธุรกิจจะประสบความสำเร็จ ยิ่งถ้าเป็นเกี่ยวกับภาครัฐ
คนพยายามช่วยแวกเนอร์จากสุสานที่เขาสร้างไว้เองแต่
หรือบริษัทใหญ่ๆ ก็จะยิ่งส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายเลยล่ะครับ
งานของเขาบริสุทธิ์จนใครก็ตอบ
เสร็จแล้วค่ะ
สำหรับ
ไม่ได้
โชคลาภ
ต่อไป
ศพเขายังอยู่ได้
บ๊ายบายค่ะต่อแล้วนะคะเห็นไหมให้ตัวคนละอีกบอกได้นะ
เซฟไกลโฮ วาคิรี